สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะพบกันเนาะกับแนวทางชุดสรุปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลทุกสูตรที่แอดมีนะคะ ทุกคนอ่านะคะ มาสรุปทุกสูตรเลยนะคะ ที่มีนะคะ ทุกคนแล้วก็ฟันชุดวัดใจนะคะ สูตรของแอดนะคะ มีสูตรแอดสูตรอาจารย์ปัญญานะคะ แต่ว่าสูตรแอดนี่จะมีหลากหลายสูตรเลขแม่ได้มานะคะ เม็ดเดียวรวมเด่นรวมดับในคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนเอ่อต้นคลิปนี่จะเป็นชุดหลักๆก่อนนะคะ ทุกคนชุดหลักๆเนาะสถิตินะคะ สถิติของทุกสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปักหลักสิบล่างหน่วยบนนะคะสิบล่างสูตรล้านเอ่อเด่นนะคะ เด่นล่างเด่นบนสูตรแอดนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปเด้ออยู่ท้ายคลิปนะคะ แรกๆก็จะให้ดูหลักๆไปก่อนนะคะ คลิปหลักๆเอามาดูกันนะคะ ทุกคนอย่างแรกเลยคือชุดวัดใจนะคะ วัดใจบนนะคะแอดเด่นเจ็ดแปดนะคะแอดเน้นไปที่แปดห้านะคะ ลองแปดศูนย์เน้นสามแปดห้า เจ็ดแปดห้า แปดแปดห้านะคะ ลองสามแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็แปดแปดศูนย์นะคะ แอดฟันไปที่แปดห้านะคะ เน้นไปที่แปดห้าล่างนะคะหกสามกับเจ็ดสามนะคะ อันนี้คือชุดวัดใจของเรานะคะ ไม่เกี่ยวกับชุดนอกรอบนะคะ ทุกคน อันนี้วัดใจค่ะ ใครอยากวัดด้วยก็จัดนะคะ ใครอยากหลีกเลี่ยงก็หลีกนะคะ แคปเลยจากทุกคนนะคะ อันนี้แอดจัดไปแล้วนะคะ จัดไปแล้วนะคะ แต่ว่าแปดหานี่แอดบ่มักค่ะ โอ้ยแอดตระกูลแปดพวกนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในสายตานี่ค่ะ ต้องตระกูลพวกนี้นะคะ เอาใครชอบก็จัดแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ทำตามสูตรให้นะคะ อ่า อันนี้วัดใจค่ะ แอดให้งวดก่อนนี่แอดให้ห้าหนึ่งนะคะ มันก็ออกห้าสองนะคะ ให้หนึ่งสองมันก็ออกสองสองค่ะ เลิศค่ะอาแคปจากทุกคนนะคะ ต้นคลิปนะคะ จะเป็นชุดวัดใจของเราเลยไม่มีจะไม่มีเทียบสูตรงวดก่อนให้ดูนะคะ มีแต่ไปต่อเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะ วัดใจแล้วก็มาดูสูตรล้านนะคะ สูตรล้านนะคะ สูตรล้านค่ะทุกคนนะคะ ให้ไปที่เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสองนะคะ เจ็ดศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สองนะคะ แล้วก็ศูนย์เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็สองเจ็ดศูนย์นะคะ นี่คือสูตรของหลานนะคะ มีสองสูตรนะคะ สูตร สูตรนี้เดินมาอยู่ดีๆนะคะ เอ่อ อันนี้ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาให้ไปที่นะคะ อาจารย์ปัญญาให้ไปที่ห้าหกวิ่งห้านะคะ บนล่างเลยนะคะ ทุกคนบนล่างทุกสูตรเลยนะคะแอดก็ลืมเขียนบนล่างให้นะคะห้าหกค่ะวิ่งห้านะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าแปดนะคะหกเก้า หกเจ็ด หกหกนะคะ เน้นไปที่ห้าแปด ห้าศูนย์นะคะ ซึ่งห้าแปดนะคะ ชนกันกับสูตรที่แอดฟันแล้วนะคะ อาจารย์ก็เน้นด้วยนะคะ ชนกับอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนแอดก็เน้นไปที่ห้าแปดเช่นเดียวกันนะคะ เอาแคปเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาไปต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองของสูตรหลานนะคะ ทุกคนนี่เนาะสูตรที่สองสูตรหลานเจ็ดศูนย์สามนะคะ ประกบแปดหนึ่งสี่นะเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่นะคะศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เอ่อสามแปดสามหนึ่งสามสี่นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรที่สองของสูตรหลานนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะจ้ะ อ่าไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคน อาจารย์ปัญญานะคะแป๊บนึง อาจารย์ปัญญานี่เนาะแคปเอาแล้วเนาะค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็สูตรล้านนะคะ เราจะมีอีกหลายสูตรนะคะ เดี๋ยวจะมีเก็บตกให้นะคะ เพื่อที่ให้ เอฟ ซี จะได้ดูเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้ผลปีเก่านะคะ ผลปีเก่าคืองวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปีก่อนออก ศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ แปดหกสาม ศูนย์เก้าเจ็ด แปดหกสาม ล่างออกเลขพี่น้องค่ะ คือ สองหนึ่ง นะคะ น่าจับตามองล่างนะคะ สองหนึ่ง นี่ถือว่าเป็นเลขต่ำนะคะ ถือว่าเป็นเลขต่ำเลยเลขที่น่าลุ้นก็ตามนี้เลยค่ะ ใครมีในนี้ก็ถือว่าน่าลุ้นนะคะ ตายบัวบาน เอานี่นะคะ ก็เน้นไปที่นะคะ ทุกคนเลขที่น่าลุ้นนะคะ เลขงวดนี้ถือว่าเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันแตกแขนงนะคะ นี่ตัวเด่นนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามหกเก้าเจ็ดแปดนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามหกเก้าเจ็ดแปด ตัวที่น่าลุ้นนะคะ ที่แอดเน้นให้ก็จะเป็น หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดสองสามสองหกนะคะ สองแปดสามหกสามแปด แล้วก็หกแปดนะคะ ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวที่น่าลุ้นนะคะ อาแคปค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะ พวกนี้จะเป็นแนวทางหลักๆนะคะ เน้นและย้ำนะคะ ถ้าพวกสถิตินะคะ เดี๋ยวดูกันท้ายคลิปเด้อค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เด่นล่างงวดนี้ต้องมีนะคะ เด่นล่างงวดนี้ต้องมี ศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ สี่นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ จะมาตัวไหนนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เนาะ แต่ว่า อ่า นี่นะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ ยี่สิบเก้า งวดติดค่ะทุกคนนี่นะคะ ตามนี้เลย เอาไปกันต่อเลยนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ ห้าหกหกห้า นะคะ รวมดับนะคะ คลิปนี้รวมดับ ห้าหกเจ็ด นะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกัน ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะ ทุกคน หกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ คือ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ รวมดับปักหลักนะคะ ดับสิบล่างสี่ ดับหน่วยล่างสี่ ดับขาดล่างสี่นะคะ โอกาสที่สี่จะมาถือว่า หวยไม่แน่นะคะ ดับชนดับแอดกลัวมันเป็นเด่นนะคะ ดับสิบบนนะคะ ศูนย์เจ็ด นะคะ สูตรใหม่ให้ศูนย์ สูตรเก่าให้เจ็ด ดับหน่วยบนใหม่ให้สี่ เก่าให้เจ็ดนะคะ ดับร้อยสี่สี่นะคะ สี่ดับติดดับเยอะมากนะคะ กลัวดับชนดับแล้วเป็นเด่นจังเลยนะคะ น่ากลัวค่ะ ถือว่าน่ากลัว เห็นว่าดับดับชนกันเยอะๆนี่ ไม่ใช่ว่าบางทีมันจะไม่ดับขาดนะคะ บางทีมันกลายเป็นเด่นนะคะ หลายๆครั้งหลายๆครานะคะ ที่เราเจอกับประสบการณ์เรามานะคะ มันจะกลายเป็นเด่นทันทีเอามาดูสูตรตารางของเรานะคะ ตารางปังมากนะคะ เข้าสี่งวดติดนะคะกำลังวันวันอังคารนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นี่ จับตามองหลักหกไว้นะคะ ทุกคน มันต้องมีหกมาแหละวันอังคารนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด นะคะ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด ซึ่งนะคะแอดเจาะเข้าสี่งวดติดนะคะ ก็คือจับในตารางนะคะ นี่ได้สี่งวดติดเนาะ สี่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด นะคะ ห้า สอง นะคะ สี่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง นี่คือตารางของเราอ่ะแคปเลยจ้ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ใครที่อยากเห็นสถิติของแต่ละสูตรนะคะ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะคะ ท้ายๆคลิปเลย อันนี้เปิดเจอหน้าไหนก็ไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าสูตรของแอดมันเยอะนะคะ หลายแนว โอ้เยอะมากค่ะทุกคนนะคะอ่าสูตรสิบล่างนะคะ สิบล่าง สิบล่างแอดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ สิบล่างหลาน สาม หก เก้า สอง ห้า แปด นะคะ ชนกันที่ สาม ห้า หก นะคะ แอดจะทำเป็นเด่นล่างทันทีเลยนะคะ ทุกคน ชนกันปุ๊บเราจะทำเป็นเด่นล่างทันทีค่ะไปกันต่อเลยนะคะ สาม ห้า หก นะคะ จับตามอง สาม ห้า หก ยังไงก็ต้องมี สาม มี ห้า มี หก นะคะ เอามาดูสองตัวล่างชุดเต็มนะคะ สรุปล่างแล้วนะคะ ชุดนี้จะสรุปล่างทันทีนะคะ สิบล่างสูตรแอดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าเด่นล่างก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ที่เข้ามา ยี่สิบเก้า งวดติด เอามาจับคู่กันนะคะ ได้ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ได้ตามนี้เลยนะคะอ่าแคปเอาเลยมันเยอะนะคะ แอดไม่อ่านเนาะอ่าเราจะเน้นไปที่ สาม ห้า หก นะคะ สาม ห้า หก ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ แต้มล่าง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ แอดตัดล่างเหลือ สาม สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง นะคะ ห้า สาม หก ศูนย์ หก หนึ่ง นะคะ หก สอง หก สาม เจ็ด สาม นะคะ แอดก็เลือกคู่ที่แอดแอดชอบนะคะ เป็นตัวเน้นก็คือ หก สาม เจ็ด สาม ค่ะ ตัวที่แอดชอบนะคะ แอดเน้นให้ที่ หก สาม เจ็ด สาม นะคะ ส่วนตัวแอดไม่ชอบ หก สาม กับ เจ็ด สาม แอดชอบ สาม หก นะคะ แอดก็กลับตลปัดเอาค่ะ <laughs> หมัก สาม หก กับ สาม เจ็ด ค่ะ แอดก็เลยจัด สาม หก กับ สาม เจ็ด นะคะ ถ้าออก หก สาม กับ เจ็ด สาม มาจะเสียดายมากๆเลยนะคะ เอาข่อยก็ใหญ่รักแล้วข่อยมักเนาะ สูตรให้แต่ใจรักอีกแบบหนึ่งนะคะ แอดก็เอาตามใจฉันแล้วค่ะ สูตรให้ หก สาม แอดชอบ สาม หก แอดก็ซื้อ สาม หก นะคะ ให้ เจ็ด สาม แอดว่า เจ็ด สาม มันดูเลขเยอะไปนะคะ แอดก็ซื้อ สาม เจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นอายุตัวเองนะคะ เออ นี่แหละบ่เสียหลายนะจ๊ะเนาะ เอาเลขปฏิทินนะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้า สอง ห้า เต็มๆนะคะ แอดเอามาจับคู่นะคะ วันที่ สิบหก นี่ไม่ไม่รู้ว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ แต่ว่าส่วนมากวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะคะ จะเข้าดีมากเนาะ นี่นะคะ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเอามาจับคู่กันอีกรอบนะคะ มาดูกันว่าจะเข้าตัวในงวดก่อนนี่มันเข้าสองห้าไปแล้วนะคะ งวดก่อนเข้าสองห้าอ่ะลืมเขียนเนาะอ่ะสองสาม สองห้า สองแปด สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะคะ แล้วก็เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด ซึ่งเป็นเลขที่น่าลุ้นนะคะ น่าน่าลุ้นอยู่ค่ะทุกคนนะคะพศบ่พศพศสองพันเท่าไหร่นะคะ มันเริ่มจะออกเลขพศพศหรือเปล่านะคะ ส่งท้ายปีหกแปดเก้าแปดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนาะ อาจจะเป็นเลขพศส่งท้ายก็ได้นะคะ ทุกคนไม่แน่นะคะ มันชอบเอามาออกนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้เลขแม่ได้มานะคะ จะเน้นวิ่งบนนะคะแปดหน้าลุ้นค่ะแปดสาม แปดศูนย์ แปดห้านะคะ แอดชนไปที่แปดศูนย์แล้วก็แปดห้านะคะสามแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดห้านะคะ นี่คือแนวทางเนาะ แนวทางชนกันเยอะนะคะ ตัวเลขชนกันกันเยอะอยู่นะคะแปดนะคะ นี่นะคะ ทุกคนแปดสาม แปดศูนย์ แปดห้านะคะ แล้วก็ สามแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดห้านะคะ ทุกคนนี่เนาะตามนี้เลยนะคะ เลขแม่ได้มา อันนี้สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวสูตรแอดนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นสูตรของแอดเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งให้ไปที่เจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะ งบน้อยให้เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ เลขดังละมั้งเจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ สามตัวเม็ดเดียวนะคะเจ็ดห้าหกค่ะ เอาแคปจ้ะทุกคน ช่วงนี้เม็ดเดียวก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะคะ ลาวพัฒนาตายาวเลยค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้กับรวมแต้มนะคะ รวมแต้มค่ะทุกคนนะคะ ให้ไปที่ แต้มสองตัวบนนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแต้มสองตัวล่างหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแต้มสามตัวบนนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งค่ะ อันนี้แต้มนะคะ เอาแคปแล้วเนาะไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหลักร้อยสูตรใหม่ค่ะ หลักร้อยสูตรใหม่ให้ไปที่เด่นนะคะ ชุดเต็ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชนนะคะ ชนที่ สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เด่น สี่ ห้า หก เจ็ด ทันทีนะคะ แอดเน้นไปที่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แต่ว่าร้อยสูตรเก่านะคะ ให้ไปที่ สอง แปด เก้า สาม สี่ เจ็ด นะคะ ชนกันที่ แปด เก้า สี่ เจ็ด อ่าตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นร้อยสูตรใหม่ค่ะ ของรัฐบาลไทยนะคะร้อยสูตรใหม่นะคะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางนะคะสองตัวบนสรุปบนแล้วนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดสรุปบนค่ะทุกคนนะคะ เปิดเจอหน้าไหนก็จะให้ดูหน้านั้นก่อนนะคะ ทุกคนบางท่านบอกว่าทำไมไม่ให้ดูสรุปบนสรุปล่างก่อนนะคะแอดหาบ่เจอค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ ชุดสรุปบนนะคะสองตัวบนชุดเต็มนะคะ ให้ไปที่สิบบนนะคะสอง สาม เจ็ด แปดนะคะ หน่วยบนของเรานะคะเก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่งนะคะ บนนะคะแอดชนไปที่เจ็ด แปดนะคะ เด่นสองสูตรค่ะ เด่นบนแอดมีสองสูตรนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ แล้วก็สอง สาม เจ็ด แปดค่ะ ชนกันอยู่ที่เจ็ด แปดนะคะ ทุกคนแต้มสามตัวบน เอ้ยแต้มสองตัวบนนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ สิบบนนะคะ แล้วก็หน่วยบนเด้อตามนี้ค่ะ ชนกันอยู่ที่เจ็ด แปดนะคะ เราก็จะมาจับคู่นะคะ จับคู่ก็ได้ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะเน้นไปที่เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หกนะคะแปด เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ศูนย์ แปด หกนะคะ แอดก็ตัดออกมานะคะสิบสองคู่นี่น่าลุ้นค่ะ ถือว่าเป็นเลขที่น่าลุ้นเลยนะคะ แอดก็ตัดออกมาให้เป็นที่เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ อ่าเจ็ด หก แปด เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หกนะคะ เน้นให้ที่แปด ห้า แปด ศูนย์ ชนกันหลายสูตรจังเลยนะคะแปด ห้า แปด ศูนย์ แปด ห้านี่ชนนะคะ เลขแม่ได้มาชนอาจารย์ปัญญาแล้วก็ชนชุด ชุดเน้นนะคะ อันนี้เป็นชุดเน้นนะคะ เน้นบนค่ะทุกคนนะคะ เน้นบนที่แปด ห้าแล้วก็แปด ศูนย์อ่ะลองดูค่ะชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกคนเราก็จะมีชุดเต็มให้คัดออกมาให้นะคะ แล้วก็เน้นให้ค่ะทุกคน ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อลองดูนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะนี่เนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ ชุดนะคะสามตัวบนชุดเน้นนะคะตำไทยของเราเนาะหลักร้อยสองสามสองแปดเก้าสามสี่เจ็ดนะคะ แต้มห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้แอดใช้หลักร้อยสูตรเก่านะคะ ทุกคนนะคะ แอดเน้นให้นะคะ เน้นให้นะคะ ตัวที่เข้ารอบคือตัวที่วงกลมนี้นะคะ ก็ดูเอาเด้อใครชอบตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามีชุดเต็มให้เน้นสาม แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า แปด แปด ห้านะคะ ลองนะคะจะเป็นสาม แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ แล้วก็แปด แปด ศูนย์ค่ะ อันนี้คือชุดรัฐบาลไทยนะคะสามตัวจ้ะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะสามตัวบนให้ดูนานๆสามตัวบนนะคะ ลงคลิปไปหลายรอบแล้วเนาะอันนี้นะคะก็ปักหลักนะคะ ปักหลักแอดใช้หลักร้อยสูตรเก่านะคะสามตัวบนนะคะ เราจะจับชุดเต็มกันนะคะสอง แปด เก้า สาม สี่ เจ็ดนะคะสิบบนสอง สาม เจ็ด แปดนะคะ หน่วยบนเก้า ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หกนะคะ นี่คือปักหลักบนของเรานะคะ อ่าแอดก็มาจับนะคะ จับสามตัวให้ เอฟ ซี นะคะ จับสามตัวบนนะคะ หน้าแรกนะคะ ตามนี้นะคะที่วงกลมไว้นะคะ คือเอ้ยที่กานี่ไว้แอดชอบนะคะเราจะเน้นไปที่หลักเจ็ดกับหลักแปดนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ เน้นไปที่เจ็ดกับแปดค่ะทุกคนนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบก็ดีนะคะ นี่ตัวที่แอดติ๊กให้นี่ก็คือตัวที่เน้นนะคะ ตัวที่เน้นนะคะ หรือมันอาจจะมาล็อกที่ไม่เน้นก็ได้ก็ว่ากันไปนะคะ ตามสูตรตามแนวทางค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้ เลขคือขึ้นสูงเห็นเนาะเจ็ดแปดนะคะทุกคนไปกันต่อเลยนะคะหน้าที่สองนะคะหน้าที่สองเดี๋ยวเรามีอะไรเราจะเก็บตกโค้งสุดท้ายให้นะคะนี่คือหน้าที่สองนะคะเหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนเพียงหลักร้อยนะคะเพราะว่าเราจะใช้หลักร้อยหกตัวนะคะทุกคน อ่าตามนี้เลยนะคะเราจะใช้หลักร้อยหกตัวอ่าแคปเอาเลยนะคะ คลิปเอ่อนี้สรุปนะคะรวมทุกสูตรไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางนะคะอ่าอันนี้หน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองเนาะอันนี้นะคะแอดก็ลองนะคะเอาเป็นรวมเด่นบนล่างนะคะตัวนี้เป็นรวมบนล่างนะคะทุกคนมาดูกันนะคะว่ามันจะออกอะไรนะคะชื่อสูตรนะคะสูตรรวมนะคะตัวนี้เป็นสูตรเอ่อบนล่างเลยนะคะเจาะออกมานะคะเจ็ดกับแปดใช่ไหมแอดใช้เป็นเด่นบนล่างเนาะเจ็ดแปดนะคะทุกคนเจ็ดบ่ถ้าเจ็ดมาจะได้เจ็ดไหนบ้างเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหกนะคะตายบ่เจ็ดสามข่อยบ่มีเลยแปดนะคะถ้าแปดจะเป็นแปดไหนบ้างก็แปดเก้าแปดห้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดศูนย์แปดหกนะคะมาดูกันนะคะว่าจะมีในนี้ไหมนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าแอดเด่นนะคะเด่นเจ็ดแปดเห็นมันเข้าทุกงวดนะคะไม่ขึ้นบนก็ลงล่างนะคะแอดก็เลยลองทำดูค่ะทุกคนนะคะว่าบนล่างถ้าให้สมมุติว่าให้เป็นบนล่างนะคะมันจะมีตัวเลขในนี้ไหมนะคะใครมีตัวตัดก็มาตัดเอานะคะ ตัดออกเอาค่ะแล้วแต่ค่ะใครมักยังไงก็ตัดออกเอาค่ะ อ่านี่ก็เป็นชุดเอ่อแอดอันนี้ให้นะคะเดี๋ยวจะมีชุดเก็บตกให้อยู่นะคะถ้ามีแนวทางไหนมาใหม่หรือว่าเพิ่มเติมนะคะเพื่อ เอฟ ซี จะได้เห็นทุกสูตรทุกแนวทางนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะแต่ว่าคลิปมันจะยาวหน่อยนะคะทุกคนอาลีนะเอามาดูกันนะคะต่อไปจะเป็นสถิตินะคะสถิติทุกสูตรที่เรามีนะคะณตอนนี้นะคะทุกคนเนาะ อ่าตัวนี้ก็อันนี้แล้วนะคะ มาดูสถิตินะคะท้ายๆคลิปจะเป็นสถิตินะคะสิบล่างนะคะสูตรล้านนะคะสามหกเก้าสองห้าแปดนะคะสามหกเก้าสองห้าแปดนางเน้นไปที่เก้าสองห้าแปดนะคะตามนี้เลยนะคะ อ่าต่อไปนะคะก็เป็นสิบหน่วยล่างนะคะสิบหน่วยล่างที่ยี่สิบเก้างวดนะคะยังไม่หลุดนะคะจะเป็นตัวเด่นนะคะสิบหน่วยเลยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเราปักหลักไว้ก่อนนะคะไม่ใช่ปักหลักสิอ่าเก็งไว้ก่อนเนาะทุกคนนะคะว่าล่างจะเป็นตัวไหนมานะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่มาดูกันนะคะว่าจะเป็นตัวไหนมาล่างนะคะทุกคนนะคะ เผื่อที่จะหาคู่มาประกบนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ ไปกันต่อเลยนะคะอันนี้สถิติเลขแม่ได้มานะคะงวดก่อนนี่ก็หลุดไปนะคะงวดนี้ให้แปดนะคะสัญจรหลุดนะคะตั้งแต่แกให้มานะคะหลุดแล้วสองงวดนะคะทุกคนเนาะสถิตินะคะสถิติ ต่อไปเลยนะคะก็เป็นนี่นะคะทุกคนนะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะสูตรของแอดนะคะงวดก่อนให้สามหลุดนะคะงวดนี้ให้เจ็ดนะคะทุกคนนี่สูตรเม็ดเดียวนะคะของเราเนาะ เป็นสถิตินะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติชนล่างสูตรหลานนะคะ สถิติชนล่างสูตรหลานค่ะทุกคนนะคะ สามห้าหกค่ะ งวดนี้ให้ไปที่สามห้าหกนะคะ มาดูกันนะคะ งวดก่อนมันขึ้นบนนะคะ งวดก่อนขึ้นบน ปกติแอดจะเขียนแค่อันนี้เนาะ เดี๋ยวจะเก็บสามตัวไว้ด้วยนะคะ เอานี่สองห้าสองสองสองนะคะห้าขึ้นบนนะคะ งวดนี้สามห้าหกมาดูกันนะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้สถิติที่ชนล่างสูตรล้านนะคะ เอาสถิติหลักร้อยนะคะร้อยสูตรเก่านะคะ สถิติหลักร้อยสูตรเก่านะคะ ทุกคนเอาตามนี้เลยนะคะนี่เนาะมันเริ่มหลุดมาสองงวดติดนะคะแอดก็เลยทำสูตรใหม่นะคะ ทุกคน อ่ามันมันหลุดนะคะแอดก็เลยทำสูตรใหม่ค่ะสองแปดเก้าสามสี่เจ็ดนะคะสามเจ็ดสองแปดนะคะสามเจ็ดสองแปดนี่คือตัวเน้นนะคะ สามเจ็ดสองแปดเอ้ยตัวเด่นเนาะสามเจ็ดสองแปดนี่คือตัวเด่นนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสถิตินะคะ ดับสิบหน่วยนะคะ ดับดับสิบหน่วยล่างนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ดับสี่ทั้งสองสูตรจ้ะ ดับสี่ทั้งสองสูตรเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ อันนี้ก็ปักหลักนะคะ ปักหลักค่ะทุกคน ปักหลักสิบหลักสิบนะคะ หลักสิบล่างของแอดนะคะทุกคน ปักหลักสิบล่างสูตรแอดนะคะ ทุกคนสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดงวดนี้ให้ไปที่สามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ สถิติของแต่ละสูตรนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็สถิตินะคะ เด่นบนล่างนะคะ เด่นบนล่างให้ไปที่เจ็ดแปดนะคะเราทำเป็นเด่นบนล่างด้วยเลยนะคะ เอาเด่นบนนั่นแหละค่ะมาทำเป็นเด่นบนล่างเนาะ เปิดตัวงวดแรกค่ะมาดูกันนะคะ ว่างวดนี้บนกับล่างจะมีเจ็ดมีแปดไหมนะคะ ตามนี้เลยนะคะเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดจะเป็นตัวไหนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ สูตรนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสองแนวทางนะคะ คือสิบบนนะคะสิบบนสูตรแอดแล้วก็เด่นบนนะคะ ใช้เป็นทั้งเด่นนะคะ แล้วก็ใช้เป็นทั้งหลักสิบค่ะสองสามเจ็ดแปดนะคะสองสามเจ็ดแปดซึ่งเอามาจากสูตรนี้แหละค่ะ สูตรชนเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดบน ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางตัวนี้นะคะแนวทางดับขาดล่างนะคะทุกคนนี่นะคะดับขาดล่างของเรานะคะให้ไปที่ดับสี่นะคะตามสถิติเลยนะคะทุกคนดับขาดล่างของเราเนาะ ให้ไปที่ดับสี่นะคะตัวนี้นะคะเป็นสถิตินะคะตำไทยสูตรหน่วยบนนะคะสูตรหน่วยบนของเรานะคะก็มีเข้ามีหลุดไปหลักสิบไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรากลับเองได้นะคะทุกคนเก้าห้าหนึ่งสี่ศูนย์หกนะคะขอแค่ให้ตัวที่เราเน้นมันมานะคะทุกคนอ่าใช้สูตรนี้ละค่ะทุกคนเนาะ นี่นะคะแล้วก็เป็นเด่นบนนะคะสิบหน่วยบนนะคะสิบหน่วยบนแล้วก็เด่นบนอย่างเดียวนะคะเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะตัวนี้สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรสอง สาม เจ็ด แปดเป็นสูตรที่สองนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะเป็นเด่นห้าตัวบนค่ะเด่นห้าตัวบนนะคะ เด่นห้าตัวบน สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาลองดูนะคะจะเป็นตัวไหนมางวดนี้นะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนาะอ่าตามนี้เลยงวดก่อนนี่เข้าไปที่สองนะคะงวดก่อนเข้าไปที่สอง อันนี้สูตรอ่าลืมเขียนเด่นสูตรที่สองนะคะเดี๋ยว จบคลิปนี้ละค่ะค่อยไปเคลียร์เขียนไว้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเหลือสูตรใดอีกเนาะบาทนี้ หลายสูตรหลายค่ะทุกคน สถิตินะคะ อ่ะแต้มสองตัวล่างนะคะสถิติแต้มสองตัวล่างค่ะทุกคนนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ แต้มสามตัวบนนะคะนี่คือสถิตินะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแต้มสองตัวบนนะคะของรัฐบาลไทยของเรานะคะสถิติแต้มสองตัวบนนะคะนี่เนาะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าต่อไปเลยนะคะเป็นสถิติดับหน่วยบนนะคะสูตรเก่าให้ไปที่ดับเจ็ดนะคะสูตรใหม่ให้ไปที่ดับสี่นะคะสถิติดับบนนะคะพินิจพิจารณาใครจะใช้สูตรใหม่สูตรเก่านะคะตามสถิติได้เลยนะคะทุกคนเนาะ ไปกันต่อนะคะกับดับสิบบนค่ะดับสิบบนของเรานะคะดับ สูตรเก่าให้ไปที่ดับเจ็ดนะคะสูตรใหม่ให้ไปที่ดับศูนย์นะคะเห็นชัดเจนเนาะอันนี้ดับสิบบนนะคะ เออแอดก็พูดผิดพูดถูกนะคะมีทั้งบนทั้งล่างนะคะบางทีก็พูดผิดผิดงงๆนะคะทุกคนขออภัยด้วยจ้ะ ต่อไปก็เป็นดับหลักร้อยนะคะ สถิติดับหลักร้อยตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรใหม่ที่แอดชอบใช้นะคะ หลุดไปแล้วนะคะ งวดก่อนนี้หลุดแล้วค่ะทุกคนเนาะ อ่ะ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ ให้ไปที่ดับสี่ทั้งสองสูตรเลยนะคะ อ่า หมดแล้วนะคะ ทุกคนแนวทางนะคะ น่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ ให้ดูสถิติทุกสูตรที่เรามีแล้วนะคะ ทุกสูตรจริงๆค่ะทุกคน หลักร้อยสูตรเก่าสูตรใหม่นะคะ นี่เนาะ ครบแล้วนะคะ ครบทุกอันแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมานนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้าทุกคน ปังๆเด้อ